งานนี้ต้องเตรียมเยอะกว่ามากเพราะว่าต้องจ่ายเอง 2,500 ต้องเตรียมวันว่างอย่างน้อยวันไปสมัคร ต้องเตรียมเอกสารส่วนตัวเอกสารพิสูจน์ว่าฉันลงอำเภอนั้นได้เอกสารที่จะให้คนมันรับรองว่าฉันอยู่กลุ่มอาชีพนี้จริงนะครับคนเตรียมมาสายแผ่นนะครับเตรียมถ่ายรูปถ่ายต้องเตรียมอะไรเยอะมากแล้วต้องไปวันอำเภอไประหว่าง8 โมงถึง9 โมงไปสายไม่ได้นะครับ งานมันเยอะนะฮะแต่ก็ต้องทำทีนี้ผมคิดว่าเราแฮกได้นะครับแฮกนี้ไม่ได้ต้องการแฮกเพื่อที่จะให้ใครเป็นผู้ชนะ แต่เราต้องการเพียงแค่เอาคนเข้าไปเยอะๆสมมุตินะว่า เจ้าพ่อในอำเภอ ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์สมมุติเฉยๆ เขา จะลงกลุ่มทำสวน นะครับโอเคเขาก็เตรียมแล้วแหละเพื่อนเขาเต็มเลย 30-40 คนมาลงทำสวนยังไงทำสวนเขาเข้าแน่ ปุ๊บในอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์เขาก็รู้จักอีกทั้งหลายกลุ่มอาชีพเขาก็ไปเตรียมกันเฮ้ยถ้าเลือกควายมึงเลือกกูกูเลือกมึงนะโอเค ประโคนชัยบุรีรัมย์เขาคิดว่าเขาเข้าได้แน่นะฮะ แต่ปรากฏว่าวันไปเลือกอ่ะ ไม่มีใครก็ไม่รู้อ่ะ ที่ไม่เคยเตรียมมาก่อนเลยอ่ะอยู่ดีมันเดินมาอีก200 คนอ่ะ แล้วกลุ่มอะไรบ้างก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้มันจะลงกลุ่มอะไรวะแล้วมันเป็นใครมาจากไหนอ่ะเพื่อนใครก็ไม่รู้กูจะโทรหาเฮ้ยไอ้นี่มันใครก็ไม่รู้เว้ยกูจะโทรหาให้เลือกกูหน่อยมันโทรไม่ได้อ่ะแค่นี้ พวกที่จะช่อฉนอาจารย์สมชัยคำว่าช่อฉนพวกที่จะโกงอ่ะ มันล็อกไม่ได้แล้ว นะส่วนไอ้200 คนที่มันเดินมา มันไม่ต้องสวมเสื้อสีเดียวกันน่ะ มันไม่ต้องมาด้วยเจตนาเดียวกันว่ามันจะเอาคนเนี้ย ให้ได้ให้ไปแข่งกับเจ้าพ่อคนนั้นไม่ต้องเดินมาเปล่าๆเลยครับผมอ่านไอ้5 บรรทัดเนี่ย5อ่านไม่รู้เรื่องด้วยใครก็ไม่รู้ กูเลือกละ2 คนที่มาแค่นี้คะแนนมัน control ไม่ได้แล้วต้องการแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงนะไอ้ระบบเนี้ย ขอหน้าที่ที่ต้องทำตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนพฤษภาคมคือบอกทุกคนให้ทราบว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นระบบคร่าวๆเป็นแบบนี้ทุกคนไม่ต้องท่องได้นะฮะทุกคนไม่ต้องท่องระบบได้เพราะเดินเข้าไปเดี๋ยวกกต.เขาจะบอกเองว่าวันนี้มาทำอะไรแล้วก็ทำตามเข้าไปนะฮะ ไม่ต้องจำรูปแบบบัตรรูปแบบจับสลากไม่ต้องจำคนเยอะที่สุดสมัครเข้าไป คุณอาจจะลุ้นก็ได้ เผื่อจะพัดจะผูได้เป็นไม่เป็นไรก็เป็น ไปตามกระบวนการเพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรนะฮะระบบนี้มันเป็นนี้ไม่ได้ดวงถ้าคุณชื่อกนกเงี้ยคุณได้เบอร์1คนมันงงๆไว้เดินเข้าไปแล้วกูกาเบอร์1ไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ นอกจากเราจะไม่พูดเลือกตั้งเราจะไม่พูดกาปุ๊บเพราะว่ามันไม่มีคำมันไม่การกามันเขียนหมายเลขเอานะครับ คนเราพูดตามไม่รู้อะไรกนกหมายเลข1เขียนเลข1มันเขียนง่าย1 1อย่างเงี้ยมันเขียนง่าย1กนกได้เฉยเลยก็ไม่เป็นไรนะฮะมีกนกไหมฮะในที่นี้ ถ้าไม่มีพี่ไปเปลี่ยนชื่อเลยนะฮะกกก็ได้นะกอไก่กอไก่นะฮะจะได้หมายเลข1นะครับ หรือถ้าท่านไม่ได้อยากจะเป็น ท่านสมัครไปโหวตสมัครเพื่อจะเข้าไปเนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นไปดูว่าเขาแจกมีอะไรมาบ้างแล้วก็อ่านตรงวันนั้นแหละท่านอยากเลือกใครก็ได้ก็เลือกไป2เบอร์มีคนดันมีคนเลือกท่านพอดีวันนั้นแต่งตัวดีฉีดน้ำหอมหอมมีคนเลือกท่านเอาได้เข้าไปเลือกรอบต่อไปเอาได้โหวตเพิ่มอีกเอาเข้าจังหวัดเอาจังหวัดไปโหวตอีกเอาเข้าประเทศอุ้ยเข้าประเทศงงงเดินไปโหวตประเทศคนเป็นร้อยเลยไปโหวตในรอบประเทศเลยโหวตตั้ง20-30 คะแนนนะฮะแล้วสุดท้ายอุ้ยดันเลือกกูได้เป็นไม่อยากเป็นไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปรายงานตัวเดี๋ยวเขาเลื่อนตัวต่อไปขึ้นมาเองนะครับ ก็สมัครไปโหวตไงไปใช้สิทธิ์ของเราใช่ไหม หรือสุดท้าย สมัครเพื่อไปจับตาก็ได้นะครับ โอเคท่านไม่ได้อยากเป็นท่านไม่ได้ไม่รู้จะโหวตอะไรแหละท่านไปนั่งอยู่นั้นท่านไปดูให้หน่อย เอ๊ะ มันมีไอ้คนหนึ่งหรือเปล่าโอ้ใส่สูทติดเข็มกลัดมาผูกไทจะมาโหวตทั้งนั้นมันแต่งผูกไททำไมมันมีแน่นอนนะฮะผูกไทรอมาเลย แล้วมาถึงเพื่อนทรงเดียวกันนี่มาเต็มเลยนะฮะมาเต็มเลย มาปุ๊บเนี่ยบัตรมันเป็นอย่างนี้อ่ะดูง่าย เวลาเตรียมกันเขาเตรียมอย่างนี้ บัตรมี2ช่องนะบัตรสีชมพูเลือกในกลุ่มยังไงมี2ช่อง ไอเจ้าพ่อคนนี้เบอร์5สมมตินะฮะเพื่อนมาอีก10คน ทุกคนกา5แล้วเขียนเลข5แล้วเขียนเลขตัวเองเขียนเลข5แล้วเขียนเลขตัวเองเขียนเลข5แล้วเขียนเลขตัวเองโอ้ดูว่าทรงเดียวกันละ10คนบัตรออกมาอย่างนี้เลย10ใบท่านไปดูให้หน่อย เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นว่ะสุดท้ายไอ้5เข้ากูตกรอบเว้ยกูตกรอบเดินเดินเดินออกมาแล้วมันกลับด้วยกันป่ะไอ้พวกเนี้ย <laughs> ไม่มันนั่งรถคันเดียวกันมานะอะไรแบบเนี้ยฮะ ไปดูให้หน่อย แล้วร้องให้หน่อย ไปอยู่ตรงนั้นคือเราเข้าไม่ได้นะผมเข้าไม่ได้อาจารย์สมชัยเป็นอดีตกกต.ถ้าไม่สมัครเข้าไม่ได้แต่อาจารย์จะสมัครนะครับ <laughs> เนี่ยเราก็ต้องการให้ทุกท่านไปดูคืองานมันเยอะมากสำหรับคนหนึ่งคนนะครับ แต่ถ้าท่านพอดีเห็นในที่นี้อายุไม่ค่อยถึงกันนะฮะถ้าท่านอายุไม่ถึงจริงๆนะครับผมก็อายุไม่ถึงนะฮะรอบนี้ผมก็ไปทำหน้าที่นี้ไม่ได้นะครับถ้าท่านอายุไม่ถึงหนึ่ง ท่านกลับบ้านท่านไปคุยที่บ้านนะครับ ในครอบครัวหนึ่งเอาคนหนึ่งไปให้หน่อยนะครับ ไปหลายคนไม่ได้นะครับสามีภรรยาลงพร้อมกันไม่ได้พ่อแม่ลูกลงพร้อมกันไม่ได้นะครับหนึ่งบ้านหนึ่งคนเป็นตัวแทนบ้านใครอายุถึงในบ้านไปแทนให้หน่อยนะครับแล้วถ้าอุดมการณ์ไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะให้เขาเข้าไปเถอะเขาก็จะโหวตอะไรอ่ะมันก็ไปดูตรงนั้นอ่ะก็ไม่แน่หรอกว่าเขาจะโหวตอะไรนะครับแต่ไปสมัครให้หน่อยนะครับสอง ช่วยบอกคนอื่นหน่อยว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าถึงวันนี้ประชาชนคนไทย60ล้านคนมี55ล้านคนที่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีเลือกสวในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับช่วยบอกเขาหน่อยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไปสมัครกันหน่อยนะครับหรือถ้า วันจริงว่างพอบางที่เขาบอกว่าเขาจะถ่ายทอดสดนะครับยังไม่รู้ที่ไหนบ้างนะฮะก็นั่งดูถ่ายทอดสดกันก็ได้นะครับว่ามีใครมีพฤติกรรมโกงหรือไม่โกงอย่างไรนะครับ และเราจะแฮกระบบด้วยสิ่งนี้ครับ เว็บไซต์นี้ชื่อว่า cnet67.com สแกน QR code ก็ได้ เข้าทำไมในนี้ไม่มี อันนี้เวอร์ชันเก่า <laughs> ถ้าท่านได้เวอร์ชันใหม่มันจะมี QR code อยู่ตรงนี้นะฮะ เข้าไปที่นี่จะให้ท่านทำได้2อย่าง อย่างที่1คือไปเช็คว่าตัวเองมีคุณสมบัติหรือเปล่า และท่านลงที่ไหนได้บ้าง ลงกลุ่มอาชีพอะไรได้บ้าง ท่านไปเช็คที่นี่ และท่านจะพบว่ามนุษย์1คนที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ถ้าชีวิตท่านทำอะไรมาบ้างนะ ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยนะ ท่านจะมีสิทธิ์ 10 กว่า 20 ที่เป็นอย่างน้อย ให้ท่านเลือกออกแบบได้เองนะครับ มันคงมีน้อยมากคนที่แบบเกิดโรงพยาบาลนี้ แล้วก็พ่อแม่ก็อุ้มออกมาบ้านอยู่ข้างโรงพยาบาลอยู่อำเภอเดียวกัน แล้วก็ไปเรียนก็โรงเรียนก็อยู่ข้างโรงพยาบาล เรียนมหาลัยก็เรียนตรงนั้น แล้วก็ทำงานก็ทำงานข้างบ้าน แล้วสุดท้ายลงได้อำเภอเดียวเนี่ย ผมคิดว่าคนแบบนี้มีน้อยมากอะคือชีวิตคนมันเดินทางเป็นส่วนใหญ่ มันก็จะลงได้หลายที่ แล้วท่านก็ลองไปเช็คดู แล้วท่านก็ลองดู scenario ว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะลงได้กลุ่มไหนที่ไหนบ้างนะครับ และสำคัญก็คือว่า มาที่เว็บไซต์นี้ ถ้าใครตัดสินใจได้แล้ว ประกาศตัวเลย นะฮะ ท่านไม่ว่าท่านจะสมัครเพื่ออยากจะเป็น ท่านก็ต้องรีบประกาศตัวเพื่อให้คนรู้ คนจะได้รู้จักเร็ว แต่ถ้าท่านสมัครเพียงเพื่อไปโหวตท่านก็ประกาศไปเถอะว่าท่านจะไปลงที่นี่อำเภอนี้นะครับ โดยนะฮะคือในระบบของกกตเนี่ยเขาจะให้เราแนะนำตัวแค่ว่าเราเคยทำอะไรมา เคยเป็นนายกสมาคม เคยเป็นประธานชุมชน เคยเรียนอะไรมา แล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่ามึงคิดเหมือนกูเปล่าวะ กูโหวตไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เนี่ยเราจะถามท่านคิดยังไงนะครับถ้าท่านจะสมัครสวเนี่ย ท่านจะโหวตให้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่า ท่านจะให้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทุกหมวดทุกมาตราหรือจะให้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยล็อกหมวด1หมวด2ไม่เป็นไรคิดยังไงบอกมานะครับท่านจะ ลงมติรับร่างพรบนิรโทษกรรมหรือเปล่าถ้ามันไม่รวม112ท่านเอาไหมท่านรวม112ท่านเอาไหมนะครับสมรสเท่าเทียมถ้าท่านเป็นสวท่านได้โหวตท่านจะโหวตอย่างไรสสให้ผ่านแล้วเมื่อเช้านี้นะครับท่านต้องมาบอกว่าท่านจะคิดอย่างไรนะครับซึ่งสิ่งนี้ ในเอกสารกกตมันจะไม่บอกแล้วเวลาคนโหวตอ่ะมันจะโหวตมั่ว แต่ท่านมาบอกที่นี่แล้วเวลาสมมุติเรารู้แล้วว่าเราจะไปลงที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เราเข้าไปที่เว็บนี้ก่อนได้แล้วเราไปทำการบ้านก่อนเราไปดูก่อนได้ว่ามันจะมีใครมาสมัครบ้างแล้วเขาคิดอะไรเขาจะโหวตอะไรแล้วเราจะได้ตั้งใจได้ว่าเราจะไปโหวตคนนั้นหรือไม่นะครับในวันนี้ผมบอกเลยก็คือว่าในอนาคตเนี่ยอันใกล้นะครับไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่กกต.น่าจะออกระเบียบมาว่าการเป่าประกาศว่าตัวเองจะเข้าไปโหวตอะไรเนี่ยน่าจะทำไม่ได้ แต่ตอนนี้ระเบียบยังไม่ออกงั้นทำได้ทำก่อน ทำได้ทำก่อนนี่คือการแฮกของเรานะฮะ เราจะรู้ว่าคนที่ สมัครมีอุดมการณ์อย่างไรและคนที่อยากจะสมัครเพื่อไปโหวตเนี่ยจะเลือกสมัครตรงไหนถึงจะได้โหวตคนที่ถูกใจเนี่ยนะครับ โดยใช้เว็บนี้เป็นแพลตฟอร์มกลางนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าไปแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วถ้าท่านตัดสินใจได้แล้วท่านก็ประกาศตัวถ้ามีข้อมูลคนที่มาประกาศตัวมากๆนะครับ มันจะ ใกล้เคียง กับการไปเลือกตั้งมากที่สุด คือมันจะไม่ใช่การเลือกตั้งอยู่ดีแต่มันจะใกล้เคียงเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเราอยากเลือกคนนี้เพราะอุดมการณ์อย่างนี้เราจึงสมัครและเอาตัวเข้าไปเพื่อจะเลือกเขามันจะใกล้เคียงกับการเลือกตั้งมากที่สุด แล้วเว็บนี้เปิดทุกอุดมการณ์นะฮะไม่ต้องเห็นด้วยกับเรานะครับไม่ต้องใส่เสื้อสีเขียวแบบผมไม่ต้องใส่เสื้อสีไอรอไม่ต้องใส่เสื้อสีส้มไม่ต้องใส่เสื้อสีอะไร ใส่สีอะไรก็ได้คุณก็มาประกาศตัวแล้วก็ให้คนที่เห็นด้วยกับคุณน่ะเดินตามนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่แฮกไอ้ระบบที่มันสุดที่มันออกแบบมาเพื่อให้สวมันไม่ได้เป็นตัวแทนของใครเลยอ่ะ ให้อย่างน้อยอ่ะมันเป็นตัวแทนของคนที่สมัครเข้าไปให้เยอะที่สุดก็แล้วกันนะครับก็ตั้งใจอย่างนี้ก็ช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ